น้องนินน้อยนะคะ นิน นางเดินไปสวนตรงนู้นนะคะแต่เมื่อเช้า เดินมาลิ้นห้อยนินมาเร็ว มา มาแล้วมาแล้ว ไปไหนมาสุดหล่อของคุณย่า ดูดูดูลิ้นห้อยลิ้นห้อยแล้ว เอาเอา ไปเข้าบ้านเร็วๆ ดูดูมันเดิน ดูมันเดินค่ะ เดินไปไป โอ้ ดู โอ้โห หอบแล้วลูก นิน อุ้ย นิน นินเอ้ย อืม ที่หูมีแหบแล้วเดี๋ยวต้องใส่ยาให้น้องแล้วไปละไปละดู ไอ้ก้นนินมีแฮปที่หู เอาเอา ดูดูมันเดิน ดูมันเดิน พี่นิน พี่นิน พี่นินเลย ที่หูก้าวใช่ไหมนั้น อ่าโอ้นอนอู้ อืม เป็นไงบ้างสุดหล่อ แมวสาลา ดูดูมันหอบ